บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่1พฤศจิกายน2566มี6ข้อนี้ไม่ได้เงินสูงสุด 3,230 บาทดูเลยตัวคุณได้ไหมได้กี่บาท ข่าวจริงนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่1พฤศจิกายน66นี้ใครที่มี6ข้อนี้ไม่ได้เงินถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องดูว่าคุณมี6ข้อนี้หรือเปล่าถ้าไม่มีก็ได้เงินไปเลยสูงสุด 3,230 บาทโดยรายละเอียดเนี่ยแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะครับและสูงสุดคือ 3,230 บาท เริ่มแรกเรามาดู6ข้อกันก่อนแล้วก็จะดูว่ามันคือเงินที่คุณจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับแต่ละคน มาเช็คไปพร้อมกันกับผมเลยครับข้อที่1เลย คือคนที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับ ก็คือคนที่จะไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณอาจจะลงทะเบียนไม่ทันในกรอบเวลาที่เขาบอก ถ้าคุณลงทะเบียนผ่านแล้วแต่ตรวจสอบคุณสมบัติดันไม่ผ่านนะครับไม่ว่าจะด้วยสาเหตุของรายได้ไม่ผ่านหรือจะเป็นสาเหตุของที่ดินหรือถือครองสิทธิทรัพย์สินอะไรทักอย่างไม่ผ่าน ก็ไม่ได้นะครับ หรือจะเป็นการยืนยันตนเนี่ยก็ไม่ผ่านก็ไม่ได้นะครับนั้นเนี่ย ต่อให้คุณจะลงทะเบียนไม่ผ่านตรวจสอบบัตร หรือจะเป็นลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านยืนยันตน ไม่ผ่านหรือจะเป็นลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแต่ไม่ได้ยืนยันตนนะครับและยืนยันตนไม่ทันเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยคือไม่ได้ทั้งสิ้นกลุ่มที่ผมได้วาดตรงนี้ให้นะครับ ดังนั้น ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็จะไม่ได้เงินนั่นเองครับง่ายๆข้อที่1มีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ได้นะครับข้อที่2การยืนยันตนนะครับสำเร็จไม่ทันในช่วง27กันยายนถึง26ตุลาคมนะครับการยืนยันตนในกรอบเวลานี้จะมีผลทำให้คุณได้ใช้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน และรอบนี้เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ประกาศผลการอุทธรณ์ผลในช่วง 17 กรกฎาคม 66 ด้วยนะครับ โดยกลุ่มนี้เนี่ยคุณก็ต้องดูตัวคุณว่าคุณเป็นกลุ่มที่ผลออกมาเมื่อไหร่นะครับแต่สุดแล้วแต่คุณก็ต้องไปตรวจสอบผลพอตรวจสอบผลแล้วค้นพบว่าผ่านแล้วนะครับต้องยืนยันตนในช่วง 27 กันยายน 66 ถึง 26 ตุลาคม 66 นะครับ ดังที่มีการประกาศเอาไว้ของภาครัฐนะครับว่า คนที่ยืนยันตนระหว่าง 27 กันยายน 66 ถึง 26 ตุลาคม 66 จะได้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วได้เงินย้อนหลังเนี่ย 7 เดือนนะครับ 7 เดือนเนี่ยเมื่อนำมาคูณกับ300จะเท่ากับ 2,001 แล้วก็จะได้ในเดือนของพฤศจิกายนอีก1เดือนก็เท่ากับเป็น 2,400 นะครับเงินที่คุณจะได้ตรงนี้ นั่นเองนะครับสำหรับ เงินที่จะเข้านะครับประกาศผล ในกลุ่มตรงนี้ อันนี้คือคุณจะได้ตรงนี้นะครับอันนี้คือ คุณทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันคุณมีข้อนี้ก็ไม่ได้นะครับข้อ2ข้อ3จะคล้ายๆกับข้อ2เลยไปง่ายๆนะครับก็คือยืนยันตนช่วง27กันยายนถึง26ตุลาคม66นะครับแต่ทีนี้เนี่ย เป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์ เมื่อวันที่28สิงหาคม66นะครับ คือประกาศผลอีกรอบหนึ่งแต่จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับรายละเอียดเหมือนกันนะครับจะต่างกัน ก็คือในส่วนของการยืนยันตัวตน ตรงนี้เนี่ย คุณจะยืนยันตัวตนได้ช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตัวตนในกรอบเวลาที่ ช่วงที่ผมบอก27กันยายนถึง26ตุลาคม66เนี่ย ก็จะได้ย้อน7บวก1เดือนก็คือ8เดือนเหมือนเดิม 2,400 เหมือนกันครับแต่เป็นรอบประกาศผล28สิงหาคม ตรงนี้คุณก็จะได้เงินตรงนี้ไป 2,400 เหมือนกันครับ นี่คือข้อที่3คุณยืนยันตนสำเร็จไม่ทันหรือเปล่านะครับ ต่อไปข้อที่4คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยคุณไม่เคยได้เดือนก่อนหน้ามาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนตุลาเดือนอะไรเนี่ยคุณไม่เคยได้มาก่อนเพราะคนที่ได้เนี่ยต้องเป็นกลุ่มที่เคยได้มาก่อนนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยได้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเลย แต่อันนี้เนี่ยกลุ่มตรงนี้เนี่ยไม่เคยได้แต่ถ้าคุณได้ ในเดือนถ้าคุณผ่านข้อ2กับข้อ3นะครับคือคุณเนี่ย ยืนยันตนเนี่ยทันนะครับก็คือ ไอ้ตรงนั้นผมบอกว่าไม่ทันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดยืนยันตนทันเนี่ย ก็แสดงว่ายังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย คุณไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็จะไม่ได้ตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ก็ สำคัญมากๆนะครับ โอเคนี่ก็คือ ข้อที่4นะครับไม่เคยได้เงินเข้ามาก่อนก็จะไม่ได้เงินต่อไปนะครับ เว้นแต่ว่าคุณเป็นกลุ่มที่ยืนยันตน แล้วเป็นกลุ่มใหม่ที่ได้ใช้ครั้งแรกก็จะได้ ต่อมาข้อที่5ก็คือจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้นะตรงนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณบอกว่าคุณเนี่ยจำรหัสพินที่สั่งจ่ายเงินนะครับไม่ได้ก็จะใช้เงินไม่ได้ ทุกครั้งที่ใช้เงินจะต้องมีการบอกรหัสพินของคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ ข้อที่5ข้อที่6ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ทำให้ใช้เงินไม่ได้บัตรประชาชนรุ่นใหม่หน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าไม่มีต้องไปทำให้มีนะครับ อันนี้ก็6ข้อ ดังนั้นเรามาดูเงินที่จะเข้านะครับ ในวันที่1ของทุกเดือนนะครับเงินในครั้งนี้เนี่ยก็จะเข้า มี2กลุ่มนะครับ300กับ 2,400 เป็นเงินซื้อสินค้า300กับ 2,400 นะครับ ซึ่ง 2,400 คือคนที่ใช้บัตรครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน66ในยืนยันตนในกรอบเวลาที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้คือเงินซื้อสินค้า ต่อมาก็เป็นเงินก๊าซหุงต้ม300กับ 2,400 บวกกับ80 ก็กับ380กับ 2,480 ก็สามารถไปใช้กับก๊าซหุงต้มได้นะครับต่อ3เดือนถ้าคุณยังไม่เคยใช้เดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังมี แล้วก็380กับ 2,480 มาบวกกับ750 380 บวกกับ750 2,480 บวกกับ750นะครับอันนี้คือเงินค่าเดินทางที่คุณได้นะครับเป็นอีกเงินหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทุกท่านที่ได้นะครับคุณก็จะสามารถเอาไปใช้ในส่วนของค่าเดินทางได้ นะครับตรงนี้ เท่ากับ 1,130 ครับ อันนี้คือยอดสูงสุดที่ผมบอกนะครับ ก็จะ เป็น 3,230 บาทนะครับที่คุณจะได้ ก็คือแต่ละเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้า300 2,400ก็ต้องไปใช้สินค้าในร้านธงฟ้านะครับ ก็ต้องไปใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกาด้วย750ค่าเดินทางค่าก๊าซก็ต้องไปใช้ตามที่ต่างๆนะครับ ค่าเดินทางก็ต้องไปใช้นะครับจะได้ใช้ให้ครบนั่นเองครับอันนี้ก็คือเงินที่คุณจะเข้าทั้งหมดนะครับสรุปเลยนะครับเอาให้คุณได้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งว่า6ข้อที่คุณ ต้องไม่มีเนี่ยเพื่อได้เงินคืออะไรบ้าง1คือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณต้องไม่มี2ยืนยันตนสำเร็จไม่ทันในช่วง24กันยายน66ถึง26ตุลาคม66คุณต้องไม่ใช่กลุ่มนี้ แล้วก็3ยืนยันตนสำเร็จไม่ทันในช่วง24กันยายน66ถึง26ตุลาคม66คุณต้องไม่ใช่กลุ่มนี้ คุณต้องทันนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนคุณต้องไม่ใช่กลุ่มนี้ถ้ากลุ่มเคยได้เข้าเนี่ยเคยได้เงินเข้าคุณก็จะได้เงินนะครับ รวมถึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทำการ ยืนยันตัวตนทันในกรอบเวลาก็จะได้อยู่นั่นเองครับ4คือจำรหัสพินไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจำได้ก็ไม่เป็นไรก็จะได้เงิน แล้วก็6ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่อันนี้สำคัญมากๆคุณจะต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้คือไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ใช้เงินไม่ได้ต้องไปทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ให้เรียบร้อย และนี่ก็คือเงินทั้งหมดที่เข้าตามนี้นะครับ300 2,480 80แล้วก็750นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน